มาดูแพ็กกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ d ีแทนะ็กแอลระบบเติมเงนะินอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในเทปนี้เนี่ยเรามาดูตัวที่มันเป็นเบอร์ใหม่ครับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับแล้วก็ออตอนนีเน้เป็นเบอร์ใหม่นะครับสำหรับในเทปนี้ซึ่งออของ d ีแทนะ็กเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวนะครับราคาอยู่ที่250บาทกับ300บาทเนี่ยนะครับแล้วก็แถมทัรฟรีทุกระคาย มันจะเป็นตัวที่สามสิบวันแรกเนี่ยเป็นตัวเน็ตจำกัดปริมาณก่อนแล้วเราก็รอบที่2เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตที่มันไม่อันมาลดสปีดมารดความเร็วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของรายละเอียดกันครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบัจอมเน็ตซีมกันก่อนนะครับไม่กดติดตามได้ไหมได้ครับแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับเข้ามาดูเข้ามาชมไม่กดติดตามก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับแต่การกดติดตามก็คือกําลังแรงใจที่ส่งมอบกับช่อง YouTube นั้นๆนะครับกดติดตามสจุ๊มมันะี กระดิ่งครับกดที่กระดิง่งซ้ำอีกครั้งหนึง่งแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดครับเวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับจะดูในทันทีหรือจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับจะสะดวกรูปแบบไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับกดติดตามได้ไม่กดติดตามก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับเมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมเข้ามาชมเข้ามาดูเนี่ยระบบจะเป็นการนับยอดในการเข้าชมเข้าดูนะครับกดติดตามหรือไม่กดติดตามไม่มีผลต่อต่อรายได้นะครับ กดติดตามหรือไม่กดติดตามเนี่ยไม่มีผลต่อรายได้นะครับรายได้ก็จะขึ้นก็ต่อเมื่อมีคุณผู้ชมดูโฆษณาครบจบนะครับถ้าคุณผู้ชมดูโฆษณาปุ๊บแล้วข้ามโฆษณาเนี่ยอันนี้คือ,คอ,คอช่อง YouTube น,น,นั้นเขาจะไม่มีรายได้นะครับแล้วรายได้จาก youtube ในการดูโฆษณาเนี่ยเพงแค่0 0 1สตางค์ครับ0 0 1สตางค์นะครับแล้วไปหักภาษีต่างประเทศอีก35เปอร์เซนีกครับนะครับเพราะฉะนั้นการการการใน u t u b e เนี่ยมันไม่ค่อยได้เงินสักเท่าไหร่นะครับ ยิ่งถ้าเปิดว่าเป็นผู้ติดตามน้อยๆเนี่ยนะครับผู้ชมน้อยๆเนี่ยนะครับมันก็โอกาสที่จะได้เงินมันก็นานนะครับนานครับโอกาสที่จะได้เงินนะครับมันไม่เหมือนช่องที่เขามีผู้ติดตามเป็นหลักล้านเนี่ยนะครับพอเข้าลงวิดีโอไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นาการสะสมรายได้ไปเลยนะครับรายได้เขาจะเยอะกันสักนิดหนึ่งนะครับ หลายๆคนเนี่ยเขาไปทําในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับเขาทิ้ง Youtube แล้วก็ไปทําในแพลตฟอร์มอื่นๆอย่างเช่นไปทําใน TikTok นะครับเพื่อไปหาไรายได้ใน t i k t o อกหรือจะเป็นการไปหาไรายได้ในคลิปเดียวของ f c e e o o o นะครับหลายๆท่านเนี่ยไปทำหาไรายได้ในคลิปเดียวของ f c e e o o o เนี่ยก็ไรายได้ก็เป็นกอเป็นกำรรเลยนะครับในแต่ละเรือนเนี่ยหลายๆท่านก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับเชฟกะตะห้างเนี่ยหลายท่านดูจากข่าวนะครับก็ ได้หนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะครับต่อเดือนนะครับนั่นคือรายได้แต่เขาก็อยู่แบบคนติดดินนะครับแบบนั้นแหละครับหน้าคบหาสมาคมนะครับคนที่เขาอยู่แบบติดดินนะครับแบบนั้นแหละครับแล้วก็ที่มีข่าวครับที่มีข่าวที่ว่าคนเก็บขยะคนเก็บของเก่านะครับเจอเงิน10,000แบาทนะครับแล้วก็นําไปมอบให้กับตํารวจเพื่อให้ตํารวจหาเจ้าของอันนั้นอ่ะคนแบบนั้นแหละครับควรที่จะคบค้าสมาคมด้วยนะครับคนซื่อสัตย์สุดจริตแบบนั้นแหละครับ นะครับควรที่จะคบหาสมาคมด้วยนะครับเราอย่าไปสนใจเราอย่าไปคบกับคนที่อะไรนะรูปสวยรวยทรัพย์อะไรแบบเนี้พวกนี้คบไม่ค่อยได้นะครับนะครับอันนี้หลอกได้แล้วครับอันนี้มาดูของเรานะครับในเทปนี้โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตครับที่เป็นเบอร์ใหม่ของดีเทคในระบบเติมเงินเรามาดูตัวแรกอันนี้ก่อนนะครับอันเนี้มันจะเป็นตัวเน่ยราคาที่สา0รอบาทนะครับแล้วก็อฝากคุณผู้ชมนิดนึงครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ0 9นย์เก้าเก้าสามหนึ่งห้าสี่เก้าศูนย์ห้าขอไปดูในโฆษณานิดนึงก่อนครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้นะครับเดี๋ยวลืมซะอีกครับนะครับฝากข่าวมาปะชาสัมพันธ์ได้ครับ0993154905ครับในส่วนของการฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับหรือจะเป็นข่าวอื่นๆครับงานบวชงานแต่งงานศพงานเลี้ยงน้ำชางานขึ้นบ้านใหม่หรืองานอื่นๆครับงานหัวออกลูกควายออกลูกแพะออกลูกก็ สามารถที่จะฝากค่ามาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะฝากค่ามาประชาสัมพันธ์ครับ0 993154905หรือจะติดต่อผ่านทางร้านสาราวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับที่เป็นเพจ074สาขามานางตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับพร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับคุณผู้ชมกันนะครับฝากประชาสัมพันธ์กันได้เลยฟรีๆนะครับมาดูของเราครับทีนี้โฆษณาครับโฆษณาถ้าต้องการจะร่วมกันลงโฆษณาครับสาเทป1 0 0 0บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับช่องย t u b e ของมาจอมนิเซียมแล้วก็ถ้าแป่งเป็นเทปก็เทปละ1 0 0บาทนะครับเรามีาการพูดประชาสัมพันธ์ในสื่อโซเชียลต่างๆอีกเยอะแยะมากมายให้กับคุณผู้ชมกันครับมาถึงของเราแลวครับในส่วนของเ,เกจโปรโมชั่นของ d ีแท็ในระบบเติมเงินในเทปนี้นะครับที่เป็นตัวเปิดเบอร์ใหม่นะครับเราเน้นย้ําในตัวที่เป็นเปิดเบอร์ใหม่สำหรับเทปนี้นะครับมันจะมีที่น่าสนใจอยู่ก็คือตัวนี้ครับตัวนี้มันจะเป็นตัวเน็ตที่ในราคา300บาทครับ แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าช่วงของ30วันแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตจำกัดอยู่ที่80 GB 80 GB ก็คือ20บวก60เป็น80 GB นะครับความเร็ว15เมกะบิตเพอร์เซกก็จริงครับแต่มันจะจำกัดปริมาณอยู่ที่80 GB เมื่อเล่นครบ80 GB เนี่ยความเร็วก็จะลดลงครับลดสปีดแล้วครับเหลือ1เมกะไบต์นะครับ1เมกก็จะแบบทูทูไทยไทยไปได้นะครับ1เมกเนี่ยพอที่จะส่งแชทกันได้นะครับพอที่จะเข้าแอปธนาคารในการสแกนจ่ายนู่นนี่นั่นได้นะครับ1เมกก็ถือว่ายังยังพอที่จะะอเคคยู่นรับ มันจะลดสปีดเฉพาะ30วันแรกนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยในรอบที่2เป็นต้นไปนะครับงวดที่2เป็นต้นไปเนนะครับมันจะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นแหละครับไม่อั้นมาลดสปีดมาลดความยืดตัวจริงเสียงจริงแต่ต้องรอบที่2เป็นต้นไปนะครับราคานี้อยู่ที่300บาทเหมือนกันครับแล้วก็ใช้งานได้นาน30วันเต็มเต็มนะครับต้องรอบที่2เป็นต้นไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยซิมที่คุณผู้ชมจะซื้อซิม2อันนี้ตอนนี้มันสมัครไม่ได้แล้วนะครับซิม2อันนี้คุณผู้ชมจะต้องไปหาซื้อที่ซซิิมมมพพ่าากัับูช นะครับซึ่งซิมพม่ากับซิมกัมพูชาเนี่ยหลายๆร้านมีขายแต่หลายๆร้านไม่มีขายเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องถามดูดีๆก่อนนะครับว่าเขามีซิมพม่ากับซิมกัมพูชาขายไหมแล้วก็มีแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้อยู่ไหมที่ร้านของเขานะครับบางร้านเนี่ยมันไม่มีโปรโมชั่นตัวนี้นะครับมันเป็นโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะร้านนะครับมันเป็นโปรโมชั่นใต้ดินนะครับ มันเป็นโปรโมชั่นรับรับเฉพาะนะครับมันจะมีเฉพาะบางพื้นที่เอาที่ง่ายง่ายที่ชัวรวครับที่ชัวรวก็มีสตูนพัทลุงแล้วก็ตรังครับใช่ไหมครับส,าาสตูนพัทลุงแล้วก็อีกงานหนึ่งผมขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับนะครับในส่วนของ้โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นเขตพื้นที่เฉพาะนะครับคุณผู้ชมเขตพื้นที่เฉพาะเดี๋ยวผมขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับในเขตพื้นที่ อีกหนึ่งจังหวัดนะครับจังหวัดไหนครับที่ที่มีชั่วชัวนะครับที่มีชั่วชัวนะครับขอขอดูข้อมูลแป๊บน,นึงครับขอดูแป๊บน,นึงครับในไลน์ในไลน์อยู่ไหนแหละโอเคครับผมอ่าโอเคครับในพื้นที่เนี่ยมันจะเป็น จังหวัดตรงังจังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดสตูลนะครับที่ที่ชัวร์เลยที่มีแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับส่วนคุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดอื่นเนี่ยลองติดต่อสอบถามข้อมูลกับทางร้านค้ากันดูนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่ของจังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลครับมีแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้แน่นอนนะครับรจังหวัดอื่นๆลองติดต่อสอบถามดูก่อนนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ถ้าไม่มีคุณผู้ชมต้องติดต่อกับร้านค้าที่อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดตรังจังหวัดสตูลและก็จ ซิมจะต้องเป็นซิมพามา่าซิมพาม่าคือรูปแบบไหนนี่ครับนี่คือซิมของพาม่านะครับซิมพามา่าซิมกัมพูชานะครับจริงๆแล้วรูปแบบพื้นฐานของซิมก็คือซิมไทยนี่แหละครับแต่มันทําเป็นตัวหนังสือพามา่าทําเป็นตัวหนังสือกัมพูชานะครับเพื่อที่จะให้ขายของกลุ่มอาพวกพาม่ากับพวกกัมพูชาได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะถ้าไม่เป็นภาษาบ้านมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยซื้อนะครับเพราะฉะนั้นทางค่ายมือถือแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็จะต้องทํา ตัวหน้าซองซิมนะครับเป็นภาษาของบ้านมันด้วยนะครับเพื่อจะให้มันได้ซื้อตัวซิมนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูอันเลกกันก่อนนะครับอันนี้ยังอธิบายไม่หมดนะครับก็เหมือนที่บอกไปนะครับว่าโทรฟรีโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน15นาทีวางแล้วโทรใหม่วางแล้วโทรใหม่นะครับถ้าไม่วางเนี่ยมันจะกินเงินนาทีละ1บาทนะครับหลังจากที่มันเกิน15นาทีไปแล้วในแต่ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นคิดเป็นครั้งในการโทรนะครับครั้งหนึ่งต้องไม่เกิน15นาที พอใกล้จะครบ15นาทีวางก่อนแล้วค่อยโทรใหม่นะครับหลายลท่านบอกว่ามันตัดอัตโนมัติมันตัดอตัต,ต,ดอตโนมัติก็ต่อเมื่อ,เ,อ,อเงินในระบบไม่มีครับถ้าเงินในระบบไม่มีเนะี่ยระบบการโทรถ้ามันเกิน15นาทีเนะี่ยมันจะตัดสายอัตโนมัติครับเพราะมันกินเงินต่อไปไม่ได้ไงครับหลายหลายท่านเนี่ยเถียงตาใสเถียงคอขึ้นเอ็นครับเถียงหน้าด้านๆนนะครับหลอกด่าไปในตัวนะครับหลายหลายท่านเนี่ยเถียงเถียงเถียงเลยนะครับ บอกว่ามันตัดสายอัตโนมัติตัดสายอัตโนมัติเมื่อครบ15นาทีมันตัดสายอัตโนมัติก็ถูกไงครับถ้าไม่มีเงินในระบบมันก็ตัดสายอัตโนมัติครับถ้ามันเกิน15นาทีเพราะมันกินเงินต่อไปไม่ได้แล้วครับมันก็เลยตัดสายให้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินอยู่ในเบอร์ของเรามีอยู่นะครับมันก็จะกินเงินต่อไปครับต่อไปจนกว่าเงินนั้นแหละจะหมดถึงจะวางสายถ้าคุณผู้ชมไม่ตัดสายออกนะครับนี่คือระบบขกงงารโทรฟรีครับนะครับอธิบายชัดแล้วนะครับโทรฟรีเนี่ยโทรฟรีครั้งหนึ่ง15 ถ้าไม่มีเงินในระบบเดี๋ยวมันก็ตัดสายอัตโนมัติให้เองแต่ถ้ามีเงินอยู่ในระบบมันก็จะกินเงินยาวไปก่อนนะครับจนกว่าคุณผู้ชมจะวางสายหรือจนกว่าเงินจะหมดครับแค่นั้นแหละครับของการโทรฟรีนะครับส่วนตัวเน็ตในรอบที่2เป็นต้นไปเนี่ยปล่อยฮอตสปอร์ตได้เลยนะครับยาวๆได้เลยครับต้องรอบที่2เป็นต้นไปก่อนนะครับ30วันแรกเนี่ยเป็นตัวจํากัดปริมาณก่อนนะครับลดสปีดก่อนนะครับ30วันแรกน่ะนะครับผมเมาผมอธิบายให้คุณผู้ชมชัดแล้วนะครับ นะครับผมอธิบายคุณผู้ชมชัดนะครับตอนนี้ยังสมัครได้อยู่ครับเดือนมีนาคม2568นะครับสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคนที่เป็นเบอร์เก่าอยู่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ตัวนี้นะครับถ้าไม่ได้เปิดโปรโมชั่นของเบอร์ใหม่มาก่อนนะครับยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับต่อมาอีกตัวนึงครับเหมือนเราดูไปแล้วเมื่อกี้ครับตอนนี้นะครับก็คือราคาอยู่ที่250บาทครับ250บาทเนี่ยเงื่อนไข30วันแรกเนี่ยจะเน็ตอยู่ที่55 GB ครับ 55GB ก็คือ 10GB บวก 45GB เป็น 55GB ครับเมื่อครบ 55GB ปุ๊บลดลงแล้วครับหมุนแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น3-4วันแรกเนี่ยเล่นแบบประหยัดกันก่อนนะครับสำหรับตัวเน็ตในตัวนี้นะครับแล้วก็พอรอบที่2เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นมาลดสปีดมาลดความเร็วนะครับต้องรอรอบที่2เป็นต้นไปถึงจะได้ไม่อั้นนะครับ30วันแรกเนี่ยตัวจํากัดก่อนนะครับเล่นเบาๆเล่นน้อยๆกันก่อนนะครับ พอมันเป็นรอบที่2เป็นต้นไปแล้วเนี่ยเราเล่นได้เล่นเอาเลยนะครับมันเป็นตัวหนิตไม่อั้นแหละครับต้องรอบที่2เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยถ้าต้องการจะได้ครับตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่250บาทครับนะครับ250บาท30วันครับแล้วมันจะเป็นการต่ออายุอัตโนมัติอัตโนมัติกันไปเรื่อยๆนะครับซิมที่จะซื้อได้ครับต้องเป็นซิมพม่ากับซิมกัมพูชาเหมือนกันนะครับและจะต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับ True ด้วยเมอนกันนะครับทั้ง d ีแท็ทั้ง True ตอนนี้ก็คือตัวเดียวกันแล้วครับเขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วครับดีแท็กับ True เน่ยนะครับเขาอยู่บ้านเดียวกันครับแต่คนละห้องกันแค่นั้นเองครับอ่านะครับอธิบายแบบข้าวๆแบบชัดๆนะครับ True กับ d ีแท็เขาอยู่บ้านเดียวกันครับอยู่ออฟฟิศเดียวกันครับเอาแบบง่ายๆอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับเขาอยู่ออฟฟิศเดียวกันเขาอยู่ตึกเดียวกันครับแต่คนละห้องกันครับแค่นั้นเลยครับอืมนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ ถ้าต้องการจะได้นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับที่ร้านที่คุณผู้ชมอยู่นะครับแถวแถวจังหวัดที่คุณผู้ชมดูครับถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยมันจะเป็นเขตพื้นที่เฉพาะพิเศษของจังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสตูลนะครับอันนี้คือชัวร์ร้อยเปอร์เซครับแต่จังหวัดอื่นๆผมไม่แน่ใจนะครับลองติดต่อสอบถามข้อมูลกับทางร้านที่แถวแถวนั้นดูก่อนนะครับถ้าไม่ได้คุณผู้ชมต้องติดต่อกับร้านที่อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดตรังจังหวัดสตูลและจังหวัดพัทลุงนะครับ ร้านที่อยู่ในจังหวัดสตูลเนี่ยก็คือร้านสาลาวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดให้กับคุณผู้ชมกันนะครับนี่คือในส่วนของการเปิดเบอร์ใหม่นะครับส่วนอันอื่นอันอื่นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันจํากัดปริมาณแล้วนะครับอย่างเช่นราคา150บาทมันมีอยู่นะครับ150าบาทเนี่ยมันมีอยู่แต่มันจํากัดปริมาณเน็ตอยู่ที่ 15GB ครับแล้วไม่มีโทรฟรีนะครับนะครับ15 GB ได้กี่วันละถ้าเล่นเยอะก็2วันหมดแล้วครับหรือ3าวันก็เต แต่ถ้าเล่นไม่เยอะก็อาจจะอยู่ทัก10วันนะครับเพราะมันเป็นเน็ตเพียงแค่1 5 gb ในราคา150บาทนะครับอายุการใช้งาน30วันอายุการใช้งานนะครับมันไม่ใช่ได้นานนะครับมันแค่อายุการใช้งานครับและตัวที่เป็นราคา200บาทเนี่ยครับคุณผู้ชม200บาทเนี่ยมันจะเป็นตัวจํากัดปริมาณเน็ตอยู่ที่2 5 gb ครับแล้วก็โทรฟรีในเครืออ่าโทรฟรีทุกเครือข่ายเพียงแค่50นาทีนะครับณปัจจุบันเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนแพ็กเกจโปรโมชั่นกันใหม่หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมจะไปยึดติดของเดิมอยู่่มมััันนนไได้้้แลวณปจจุบี นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น250บาทถ้าเป็นตัวอื่นนะครับตัวอื่น250บาทเนี่ยมันจะเป็นเน็ตจำกัดอยู่ที่ 55GB ครับแล้วก็ทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับอายุการใช้งาน30วันนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆครับที่มันเป็นตัวราคา300บาทเนี่ยตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นเน็ตจำกัดอยู่ที่ 80GB นะครับแล้วก็ตัวทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับนี่คือตัวอื่นๆนะครับที่ผมอธิบายกับคุณผู้ชมแต่ถ้าจะเอาตัวไม่อัวนมเรู้สปีดไมบ สองต่อเนี้ยก็คือราคา300บาทกับราคา250บาทนะครับ250าบาทเนี่ย8เมกแต่30วันแรกในจำกัด5 5า b นะครับแล้วก็300บาทเนี่ยเป็นความเร็วไม่อั้น15เมกแต่30วันแรกน่ะจะเป็นตัว 80GB จําจำกัดการใช้งานนะครับนี่คือตัวที่มันคุ้มที่สุดแล้วนะครับ30วันแรกเนี่ยเราต้องทนทนใช้แบบประหยัดประหยัดกันก่อนนะครับหลังจากนั้นไปเนี่ยเราก็จะเป็นตัวเน็ตไม่อ้นทันท,ทีต่ออายุอัตโนมัติกันไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการก็ติดต่อกับร้านค้าได้เลยนะครับสอบถามดูก่อนว่ามีแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้อยู่ไหมถ้าไม่มีคุณผู้ชมต้องติดต่อกับร้านสาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลน,นะครับตามข้อมูลตรงนี้เลยครับสาขามานางทร0 8 2 6 4 9 9 9 1 7ครับหรือจะเป็นทาง ID Line นะครับแอ l ล n e ผ่าน ID S A R A W T C o M P U T C O M P U T E R ครับหรือจะเอาเบอร์20826499917มาอเป็นไลน์ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นสาขามะนางครับ หรือจะติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับร้านารวุฒคอมพิวเตอร์สตูนแลวเป็น074ตรงนี้และเป็นของสาขามาน่นางนะครับติดต่อเพจเนี้ยจะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นการติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็คุณผู้ชมต้องมีหน้าโปรไฟล์เป็นของตอนเองนะครับรูปโปรไฟล์เป็นของตอนเองและคุณผู้ชมก็จะต้องมีการโพสในไทม์ไลน์ของคุณผู้ชมไปด้วยนะครับถ้าไม่มี2ออย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จะลบออกจากเพื่อนนะครับเขาแจ้งรายละเอียดสุดๆเขาจะลบออกจากเพื่อนทันทีนะครับเพื่อเป็นการอัดสกรีนเพื่อเป็นการ นะครับบางคนเนี่ยตอนแอดเป็นเพื่อนมาเป็นหน้าคนดีครับพออยู่ไปสักพักกลายเป็นหน้าหมานะครับไอ้พวกลายหน้าหมาเขาไม่เอาเป็นเพื่อนนะครับนะครับหลอกด่าไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นติดต่อกันได้เลยครับกับร้านสรุคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจจมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเราออกอากาศหลักๆกันทางช่อง u t u b e บาจจมเน็ตซิมและหลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยก็จะดึงเทปไปออกอากาศซ้ํากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทปที่เป็นข้อมูลในเรื่องของแพ็กเกจโปรโม ทีนี้เนี่ยย้ำโปรโมชั่นของเราอีกครั้งหนึ่งครับอ๋อไม่ใช่ย้ำาูครับเดี๋ยวผมขอฝากโปรโมชั่นเน็ตที่มันเสริมๆคันเข้ามานิดนึงนะครับขอแทรกนิดนึงตอนนี้จะเป็นตัวของเบอร์ใหม่เบอร์เก่ายัให้เบอร์เดิมครับตอนนี้เป็นเน็ตไม่มันสปีดมันลดความเร็วนะครับแต่ว่ามันจะเป็นตัวเน็ตที่มันค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึงถ้าคุณผู้ชมรับในราคานี้ได้ก็กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วไม่ต้องบ่นนะครับว่าเน็ตมันจะแพงนะครับมันราคาเหมือนกันหมดทุกค่ายเลยครับไม ความเร็วเหมือนกันนะครับความเร็วเท่ากันราคาเท่ากันระยะเวลาการใช้งานเท่ากันครับเพรานะฉะนั้นทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับทุกค่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะครับคุณผู้ชมอย่าบ่านว่าเน็ตค่าย exactly <c oughs> <craft> นั้นแพงจะบ่นว่าเน็ตค่ายนี้แพงนะครับเพราะมันแพงเหมือนกันแหละครับส่วนตอนต่อมาครับตัวต่อมาครับตัวน,นี้ตัวน,นี้ก็จะเป็นตัวเน็ตที่มันเป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่ายาค่ายเบอร์เดิมเหมือนกันนะครับของดีแทในระบบเติมเงินนะครับถ้ารับในราคานี้ได้ก็กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลย แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวดีเทคระบบตัวเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าจะคล้ายเบอร์เดิมอันนี้ก็สมัครตามนี้ได้เลยนะครับถ้ารับในราคานี้ได้ก็กดสมัครกันตามนี้ได้เลยนะครับมีอันไหนอีกบ้างขอดูแป๊บนึงครับโอเคตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ20เมกกะบิตเพอร์เซกก็ราคา5 9บาทนาน30วันเต็มๆนะครับถ้ารับในราคานี้ได้ก็กดสมัครได้เลยนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าจะคล้ายเบอร์เดิมก็กดรหัสกันตามนี้ ได้เลยนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับรับเฉพาะเฉพาะบางเบอร์เท่านั้นของนีแทคในันระบบเติมเงินนะครับก็ยังสมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่มีนานะครับ15 000. มีนาคม2568แต่มันจะได้เฉพาะบางเบอร์เท่านั้นนะครับกำหนดแม่ย้อนรัปเปลี่ยนมาลดความเร็ว10เมกะบิตเซกแลวก็แทมโทรฟรีทุกเรือขายเพียงแค่30นาทีอายุการใช้งานนาน15วันนะครับราคา55บาทรหัสในการกดสมัครกดดอกจัน222ดอกจัน340สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับอันนี้คือเฉพาะบางเบอร์เท่านั้นนะครับ ถ้าเบอร์ไหนไม่ได้รับสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันได้แค่เฉพาะบางมือเท่านั้นครับจำของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบคร่าวๆก็คือว่าโปรโมชั่นรับการเปิดเบอร์ใหม่ในเทปนี้เนะี่ยของ d ีแท็ในระบบเติมเงินนะครับตัวที่น่าสนใจก็จะมีตัวนี้ นะครับก็คือราคา300บาทเนี่ยแต่30วันแรกเนะี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตจำกัดอยู่ที่80 GB ก่อนนะครับเมื่อครบ80 GB แล้วนะความเร็วก็จะลดลงนะครับแล้วก็ทบปรีทุบข,ขายเนะี่ยยาว30วันเต็มๆนะครับแล้วก็เมื่อรอบที่2เป็นต้นไปนะครับรอบที่2เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นแล้วครับไม่อัน้นไม่ลดสปีด15 MB เมกะบิตเซกันเต็มๆนะครับยาวๆ30วันกันเต็มๆนะครับแล้วก็มีโทรฟรีกันด้วยนะครับราคาเน็ต300บาทนะครับแล้วก็30วันเต็มๆนะครับอันเเนนี้้ยอ่าาจะตงป็ซซิิมมมมพพกกัับูช นะครับซิมบาหาก็คือตัวนี้สิบกัมพูชาก็คือตัวนี้นะครับนี่คือส่วนของซิมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นราคาเน็ตสองบาทนะครับสาวันแรกเนี่ยจำกัดอยู่ที่5 5 gb ก่อนครับแล้วก็รอบที่2เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นแปดเมกะบิตเพ์เซกนะครับแถมโทรทัศเคทุกข่ายเหมือนกันครับคุณผู้ชมถ้าต้องการก็ติดต่อกับร้านค้าได้เลยนะครับในเขตพื้นที่ของจังหวัดตรังจังหวัดสตูลและจังหวัดพัทลุงอันนี้มีแน่นออออออนนนนนนสสาาาาหหรรรัััััััับบพคคเกจจปมมชช่่่่่่่ตตตตววววีีุ้้้้ณผูููทยยงงงงดดดืลิ ถวนั้นดูก่อนนะครับว่ามีหรือไม่ถ้าไม่มีก็ติดต่อกับร้านค้าที่อยู่ในจังหวัดตรงังจังหวัดสตูลและจังหวัดพัทลุงกันได้เลยนะครับฝากร้านสลาวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับแด้เจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ